Two peg test อุปกรณ์ หนึ่ง กล้องวัดระดับพร้อมขาตั้งกล้อง สอง ไม้ระดับ สาม เทปวัดระยะ หมุด ค้อน วิธีการปฏิบัติ หนึ่ง เลือกบริเวณที่เป็นพื้นที่ค่อนข้างราบ และทำการตอกหมุด พร้อมทั้งตั้งกล้อง สอง ตอกหมุดที่จุด เอ และจุด บี ใช้เทปวัดระยะให้ระยะทั้งสองห่างกัน หนึ่งร้อย เมตร การอ่านค่า เอ ที่หมุด เอ และค่า บี ที่หมุด บี สาม นำไม้ระดับไปตั้งที่จุด เอ ห่างจากกล้องเป็นระยะ หนึ่ง เมตร อ่านค่า เอ สี่ นำไม้ระดับไปตั้งที่จุด บี โดยกล้องตั้งที่จุดใกล้จุด เอ อ่านค่าที่ไม้ระดับที่จุด บี อ่านค่า บี การอ่านค่า ซี ที่หมุด บี และค่า ดี ที่หมุด เอ ห้า ย้ายกล้องไปตั้งให้ห่างจากจุด บี เป็นระยะ หนึ่ง เมตร แล้วอ่านค่าไม้ระดับที่จุด บี อ่านค่า ซี หก นำไม้ระดับไปตั้งที่จุด เอ โดยกล้องตั้งที่จุดใกล้จุด บี อ่านค่าที่ไม้ระดับที่จุด เอ อ่านค่า ดี เจ็ด นำค่าที่ได้มาทำการคำนวณ
คำนวณหาความแตกต่างระดับระหว่างจุด เอ กับจุด บี Difference in Elevation เอ ลบ บี บวก ดี ลบ ซี หารสอง เท่ากับ ลบศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง แสดงว่าจุด บี อยู่ต่ำกว่าจุด เอ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง เมตร นั้นจะได้ค่า บี ที่แท้จริงคือ หนึ่งจุดสามเจ็ดสาม เมตร และค่า ดี ที่แท้จริงคือ หนึ่งจุดหนึ่งสามห้า เมตร นำค่าความแตกต่างระดับระหว่างสองจุดมาคำนวณหาค่าความคลาดเคลื่อนจะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า เมตร เนื่องจากค่าความคลาดเคลื่อนเป็นบวก นั่นก็คือแนวส่องเงยขึ้นจากค่าที่ควรถูกต้องอยู่ ห้า มิลลิเมตร ต่อระยะทาง หนึ่งร้อย เมตร